สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม ohmza ครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Welcome ครับผม Chapter 1 นะครับ ผมโซโล่ก่อนเลยนะครับ มี 3 Chapter งั้น Chapter แรกก่อน เกมเริ่มแล้วครับกำลังโหลดครับผมโหลดหลายอย่างมากเลยนะ JSAT Studio Present Roblox Original ด่านค่อนข้างที่จะมืดนะ ก็จะเป็นเครดิตขึ้นมานะครับทางผู้พัฒนาเกม Welcome นี่จะเป็น Chapter 1 นะครับ เหมือนว่าต้นไม้จะมาขวางทาง ฉันคิดว่าคงต้องเดินแล้วล่ะ ภารกิจก็คือให้เก็บของใช้ทั้งหมดนะครับ นี่ก็จะเป็นแบ็คแพ็คครับผม สามารถที่จะเปิดกระเป๋าของคุณผู้ชมได้ครับ จะมีไอคอนด้านบน เก็บมาเลย ฉันสงสัยว่าอีกไกลไหมกว่าจะถึงบ้าน ให้เดินไปที่บ้าน แล้วก็วางสิ่งของไว้ที่ครัว เหมือนเดิมครับ ชิปวิ่งได้ นี่ผมกดมั่วนะ ชิปวิ่งได้ อ๋อ เปิดปิดไฟแช็กได้นี่ครับ ให้คุณผู้ชมคลิกนะ วิ่งไปตามทางเลย ไปที่บ้านแล้วเข้าครัวใช่ไหมครับ อ๋อ มันมี stamina ด้านล่างผมเพิ่งเห็นครับคุณผู้ชม เปิดเข้าไป เจอ cutscene กำลังโหลดครับ เปิดไม่ได้ครับประตูล็อก ไอคอนเนี้ยผมว่าต้องเก็บได้แน่นอนครับ แต่ว่าเราจะต้องไปทำอะไรให้เสร็จก่อน มันคือถ่าน เริ่มจากขวาก่อนนะครับ ล็อกไม่น่าเปิดได้มันล็อก Lighter เหมือนกันนะคุณผู้ชม เอ็ด วางแล้วครับ ให้คลิกเฮียแล้วก็อ่านกระดาษ ไฟมันดับฉันสงสัยว่าเป็นที่สายไฟหรือเปล่านะ ฉันว่าช่างจะต้องเอาหลอดไฟไปเก็บไว้ในห้องเก็บของแน่เลย ภารกิจก็คือให้คุณผู้ชมหาหลอดไฟในห้องเก็บของเพื่อนำมาเปลี่ยนจากอันที่พังนะครับ ให้มันสว่างขึ้นหน่อย ประตูนี้เปิดได้ นี่หรือเปล่านี่ไงจ๊ะละครับ อันนี้จะเป็นไลท์บลับนะครับซึ่งไฟจุดต่างๆในบ้านสามารถดับได้แต่ถ้าคุณผู้ชมมีหลอดไฟคุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนอันที่พังนั้นให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งนะครับ เปิดไฟไว้ นี่ อุ้ย เฮ้ย ฉันรู้สึกเวียนหัว เดินไปเดินมาก็ แท็กซี่ซะงั้น เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ให้มองหา power โอเค กุญแจ ไปเลย ไม่ได้แต่ได้กุญแจมาแล้วนะ ประตูนี้เปิดได้ครับคุณผู้ชม คือไฟแช็กเยอะมากเลยนะผมคิดว่าน่าจะให้ ผู้เล่นหลายๆคนได้เก็บกันนะครับ ไฟฉาย ตัวโชว์ไฟฉายต้องใช้ถ่านเนี่ยเยอะๆเลยครับ เปิด power หานานมากครับต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ น่าจะใช้งานได้แล้วล่ะ มาแล้วอาการนี้มาอีกแล้ว นี่มันอะไรอ่ะ ไฟฉายเลยครับ ส่องสว่างยันหน้าบ้าน ถ่านก็เก็บมาจากตรงนี้นะครับคุณผู้ชม ภารกิจก็คือให้ไปดูว่าเสียงนั้นมาจากไหนครับ What happened here เกิดอะไรขึ้นที่นี่ แล้วมันเดินต่อไม่ได้ครับอ๋อ cutscene เปลี่ยนเป็นไปเช็ครอก่อน มีใครอยู่ข้างบนครับน่ะ ใครน่ะ ฉันต้องโทรเรียกตำรวจแล้ว หาโทรศัพท์โอเค เดินสำรวจเมื่อกี้อยู่โทรศัพท์มันจะอยู่ ตรงนี้ครับโทรศัพท์ รับสายรับสายเร็วรับสาย ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก นี่มาแล้ว แกเป็นใคร เขาคนนั้นต้องเป็นคนดับไฟแน่ๆเลย ผมสวิตช์ไฟนี่ตรงนี้เปล่า Turn on electric อ้าว เดินมั่วๆอีกแล้วถึงเพื่อน โอ้ย ใช้ไฟแช็กดีกว่านะคุณผู้ชมผมว่าอ้าวแล้วมาอยู่ไหนครับนี่ เดี๋ยวรอฉากมาก่อน เก็บฐานมาโอเค แสดงว่ารูปแบบเกมน่าจะ วนอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมขอใช้ไฟแช็กเลยละกัน นี่มันเสียงอะไร โอ้ยใหม่แล้ว มันล็อก ถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะมีกล่องไฟฟ้าอีกกล่องซึ่งอยู่ในชั้นใต้ดิน เบสเมนต์นี่อยู่ตรงไหนหลังบ้านหรือเปล่า มันล็อกครับ โอเคฉันเชื่อว่ากุญแจจะต้องอยู่บนห้องนอนที่นอน ครับ หมดแล้วมีอะไรครับ โอเคได้กุญแจมา ต้องไปไขตรงกลางใช่ไหมครับ ประตูนี้เปล่า เอ้ยไขมั่วๆนะครับเนี่ย ลงมาข้างล่างแล้ว เก็บถ่านไฟฉายก่อนกรึบ ไฟแช็กต้องสำรองไว้ ทำลาย ต้องมีพวกขวานอะไรมาสับแล้วครับ เริ่มเก็บมั่วแล้วครับไม่ได้แล้ว ต้องเซฟไว้บ้าง เอ้าโหหาตั้งนาน อยู่ตรงนี้เองขอบคุณพระเจ้ามันทำงานแล้ว นั่นมันเสียงอะไร ฉันควบคุมไม่ได้ มีบางอย่างเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ รูนั้นไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ต้องหาบางสิ่งบางอย่างในการเปิดครับ ต้องการคราวบาร์ว่าแล้ว เจอแล้วครับ เก็บมามันจะอยู่ใน ห้องจอดรถนี่แหละครับปิดประตูด้วย ก็ไปข้างล่าง โอเคครับผมเจอทางลงแล้วนะครับก็ให้คุณผู้ชมสังเกต ตัวนี้ครับ ตัวโคมไฟตัวนี้ ก็ตรงลงไปเลยนะครับ การเคลียร์ให้เรียบร้อย ไปกันต่อครับเอา ต้องตะแคงเข้าไป What the อะไรอ่ะ ต้องทำไงครับ สวัสดีนะ มันหายไปแล้วไปหาเขา ทำไมต้องหาเขา มันไม่ใช่ไอเดียที่ดีเลย ต้องหาโค้ดประตูครับหาโค้ดประตู กุญแจ นี่ไงโค้ดประตูโอเค ไฟแช็กพร้อมอุปกรณ์พร้อมคือของทุกอย่างครับใช้แล้วก็จะมีวันหมดครับคุณผู้ชมสามารถที่จะมาเก็บของพวกนี้ได้ ถือว่าตัวเกมนี้เขาให้มาเยอะเลยนะเสบียง ต้องไปห้องเวิร์กช็อปก่อน กลับไปทางเดิม นี่ห้องนี้ยังไม่ได้เข้าเลยครับ เข้าไป ห้องนี้เลยครับเวิร์กช็อป เดี๋ยวต้องมาหยิบกุญแจก่อนนะคุณผู้ชม ซาตาน ให้เมาส์คลิก S S ตามนี้ได้เลยคุณผู้ชม คุณผู้ชมดูตรงเส้นนี้นะแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับโดยดูตัวอักษรแรกนะครับของชื่อนั้น เริ่มจากตัว S ครับ แล้วก็มาตัว A ถูกต้อง ตัว T ตัว A นะครับ แล้วก็ตัว N ครับ เรียบร้อย อ๋อก็คือคำว่าซาตานนั่นนะครับ1946หรือเปล่า ผมลองไปพิมพ์1946ก่อนนะครับ เย้ถูกต้องครับ1946เอ้ย ไงอ่ะหนีไงครับ จำสแกร์เขาวงกตโอเค ต้องใช้ไฟฉายละ อย่าไปโดนมันอย่าไปโดนมัน stamina ไว้ หลงนะเนี่ย เราจะเริ่มต้นได้ไหม หลงครับ ค่อยๆเดินละกันโอ้ สวัสดีเอ้ยไกลมาก มันเดินตาม จะทางออกแล้วโอเคเดี๋ยว standby ใหม่ก่อน เดี๋ยวเข้ามาปิด มายังไงอะตายเฉยเลย มาทางนี้ เนี่ยอู้ จำทางไว้ตาน ฮึบ ชึบชึบชึบ ทางนี้ใช่ไหม ทางไหนต่อ ถ้าไปตรงนี้มันตันนะครับ เอ้ยอ๋อ นี่ก็โผล่มา อ่ะเจอเฉย <laughs> โอ้ยเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย อันนี้วิ่งมามั่วๆนะครับ อย่าไปกลัวฉันมาที่นี่เพื่อช่วยนาย หมายความว่ายังไง นายอยู่ในที่ที่อันตรายบ้านของนายอยู่ใจกลางโลกแห่งความมืด คนที่อยู่ในบ้านฉันคือใครล่ะ ใช้เล่นไม่ได้ครับ ให้ฟังอะไร มันยากจะอธิบายเพื่อให้นายเข้าใจ เขาบอกให้รวบรวม ลูกแก้วทั้ง3อย่างครับ โอเคครับหาของ3ชิ้น ฉันรู้สึกสับสน เขาเป็นใคร เราต้องตามหาลูกแก้ว หลักๆให้คุณผู้ชมจำตรงนี้ก่อน นี่ครับ เทียนอันนี้แล้วตรงนี้เลยครับมองไปถ้าเป็นมุมแบบนี้ครับแล้วก็เข้าตามทางไปเลย แล้วก็เบี่ยงขวาไปเรื่อยๆ แล้วก็ตรงไปก็จะเจอประตูทางซ้ายมือก็คือให้คุณผู้ชมไปทางขวานะครับ ผมจะไปหาอุปกรณ์ก่อนนะ ผมว่าน่าจะเพิ่ม 25% ครับ 100% เลยเหรอ เพิ่มมา 50 เพราะฉะนั้น2ก้อนคือให้ เก็บตอนที่ไฟเหลือ0หรือว่าต่ำกว่า10นะครับมันจะคุ้มกว่า ห้องแค่นี้ไฟนี่ก็พอ กดคลิก ถ้าตรงบันไดผมจำได้อยู่ ก็จะมีบันไดนี้ ซึ่งยังไปไม่ได้อ้าวไปได้เฉยครับโอเค ชั้น2ครั้งแรกครับผม ประตู ว่าง พร้อม ให้ทำยังไงบ้างครับ มีใครกำลังอยู่กับฉันตอนนี้ไหม Yes เป็นวิญญาณที่ดีไหม ดีจริงเหรอเพิ่งฆ่าไปเมื่อกี้ บอกชื่อได้ไหม สอง yes นะครับ ALGIZ ออกิจ ช่วยฉันตามหาลูกแก้วได้ไหม อันตราย danger ออกิจนะครับชื่อเขา อะไรคืออันตราย หมายความว่ายังไง ฮัลโหล เปล่าดับ ตอนนี้คุณยังอยู่กับฉันไหม ยังมีคนอื่นที่อยู่กับฉันอีกไหม โอ้ คุณเป็นวิญญาณที่แย่ใช่ไหม Yes ตอบไปเลย yes เออ คุณเป็นปีศาจเหรอ Yes เราก็ตัดไปนะครับ Oh my god เอากิจนั่นนายเหรอ ใช่ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ไม่มีเวลามาคุยแล้ว ตามฉันมา โอเคก่อนตามก็ขอเก็บขอฟาร์มของก่อน ไปเลยก็ได้โอ้ ไปฉายนั่นแหละ อ้าว เดี๋ยวเข้าไป โอ้ นี่มันเสียงอะไร มาก่อน เอ้ยโอ้ไม่เห็นตัวเองตัวเองไม่มีหัว มาอยู่ในฉากไหนอ๋อนี่ ไม่มีหัว วางก่อนก็ได้เฮ้ยไม่เอาอยากเห็นฉาก ต้องเพิ่มแสงให้ฉากหน่อย นี่เป็นทางลับ ไปวิ่งเข้าไปโอเค วิ่งไปแล้วไปทางไหนครับ โอ้จำสแกร์แน่เลย นี่ได้ลูกแก้วแค่ลูกเดียวนะ เกิดอะไรขึ้น เอาปิดไฟฉายก่อน ไม่รู้ว่า มีใครจะเชื่อใจได้ไหม และลูกแก้วมันอันตรายหรือเปล่า ลูกแก้วนี้จะช่วยชีวิตคุณได้ ให้รวบรวมมัน จะกำจัดปีศาจได้ ต้องรีบไปแล้วไปตามเท้า จะมีลูกแก้วลูกต่อไปอยู่ โชว์ได้ไหมอ่ะ ช่วยแนะนำทางได้ไหม จะหมุนตรงไฟฉายเลย เราจะต้องไปที่ไหน โอเค มีเวนหรือเปล่าครับ ผีตัวแดงมาแล้วเหรออ้าว นี่ไงลอยเหมือนกันเลย เอานี่เขากลับมาจัดแล้วเหรอ ผมคงต้องไปตรงไปต่อแล้วนะคุณผู้ชม หันเท้าเราบอกใบแค่นั้นอันนี้เป็นห้องตุนเสบียงเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ชั้น2แล้วเอ้ยอะไรมันลอยมาแล้วครับนี่ อยู่ดีก็ลอย เปิดไฟก่อน ต้องเจอตัวเดมอนแน่ มาแบบนี้ มาข้างหลังแน่เลย อ้าว ตัน เข้ามาทำไมครับเนี่ย ประตู เปิดช้าด้วย ปึ๊บ มองไม่เห็น Behind don't hold anything โอ้ เก็บกุญแจ ตามหาออฟฟิศเพื่อใช้กุญแจดอกนี้ครับ อุ้ย คลิกอ่าน ไงเพื่อน นี่ก็จะเป็นคำใบ้นะเป็น puzzle นะครับ เดี๋ยวลองไปดูแล้วกัน อยู่ในห้องที่ตอนที่เจอกล่องไฟครับ ห้องนั่งเล่นกองไฟ ครัวแล้วก็ห้องนอนโอเค เอ้าเจอลูกแก้วแล้วโห ในที่สุด วางก่อน cutscene วางไว้ก่อน โอ้ยพาเราไปไหนอีก นายต้องหาลูกแก้วแค่ลูกเดียวเท่านั้นใกล้จะสำเร็จแล้ว ถ้าต้องการที่จะหาลูกแก้วลูกต่อไปคุณจะต้องเริ่มจากการเดินไปที่ห้องนอนแขกก่อน น่าจะเป็น puzzle ที่เจอนะครับ นายจำเป็นต้องสำรวจบ้านหลังนี้ขอให้โชคดีและระวังตัวด้วย ไปฉายเลยละกันน่าจะใกล้จบ chapter 1แล้วนะมันมีตั้ง3 chapter เลยนะคุณผู้ชม ก็ตามแผนเลยตอนแรกเขาบอกว่าให้ไปห้องที่ มีไอเขาเรียกว่าไฟเลยก่อน ทีนี้ลงล่างได้แล้วเนาะ ดับแรกไปห้องที่มีไฟก่อน เก็บมาอุปกรณ์ อะไรก็หลายๆอย่าง Find the next block where you sit down and play เข้าไป อ๋อตามหาชิ้นสี่ชิ้นส่วนนี้โอเคครับ เอ้าโอ้โห ห้องครัว แล้วก็ห้องนอนนะครับ จริงๆด้วย ไปดีกว่า Master Bedroom ส่งห้องไปแปะไงต่อปึ้ง เขาจะพาเราวาไปใช่ไหมครับ มีใครมาเคาะประตูตอนดึกดื่นป่านนี้ Check the front door น่าจะข้างล่าง ฟาร์มก่อน จะใช้ไปครับ นี่ครับเจอแล้วเย้ เก็บมันเลย ลูกแก้วลูกสุดท้าย นี่มันคืออะไร ฉันคิดว่าฉันปิดประตูวาร์ปไปแล้วนะ บอสป่ะ มาแล้ว โอ้ไม่ ทำไงอ่ะ เอาเพิ่มแสงให้เพิ่มแสงให้เดี๋ยวไม่เห็น Thank you Norman อะไรอ่ะ นายได้รวบรวมครบแล้วและตอนนี้ข้าสามารถที่เข้ามาอยู่ในโลกนี้ได้แล้ว เดี๋ยวยังไง โดนว้าไปแล้ว อ๋อเขาไปใช่ไหมครับ อ้าว ตำรวจท้องถิ่นก็มาครับมาตามหานอร์แมน หลังจากไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเขาก็ได้พบว่า เขาหายตัวไปแล้ว ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ค้นพบเรื่องที่เลวร้ายที่สุดซึ่งมีเรื่องเหนือธรรมชาติเข้ามาเกี่ยวข้อง ตำรวจมาตอนท้ายทุกเรื่องครับ จบแล้วครับ to be continue โอ้โห puzzle ถือว่ายากอยู่นะครับคุณผู้ชม เล่นครั้งแรกคืองงอยู่นะ ในเรื่องของ puzzle ก็ถือว่ายากนะครับ ถ้าเล่นครั้งแรก ผมใช้เวลานานมากเลยนะครับ กว่าจะผ่านด่านนี้ได้ เป็นชั่วโมงเลยนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ